I have a meat I have a โทรศัพท์ อ้อ ต้องกดออกเกม รอเล่นครับโอ้โหยังมืดเหมือนเดิมมาถึงก็ยังมืดเหมือนเดิมซ้ายขวาว้ายมันมาโอ้โหวิ่งซะเร็ววิ่งซะเร็วเลยใจเย็นสิลูกพี่ลูกพี่ก็โอ้ยโอ้มันตีหน้าผมมันใช้ค้อนมันใช้ค้อนผมใช้กรรไกรอ้าวไม่ใช้กรรไกรมีดโอ้โหเปลืองเหลือเกินนะเนี่ย โอ้แปลว่าเยอะจริงที่นี่เยอะมากเลย นอกจากโอ้โหเสื้อแดงแรงฤทธิ์เสื้อแดงแรงฤทธิ์ยังอยู่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ตีหนึ่งทีตีสองทีตีไม่โดนไอ้นี่ช้าไอ้นี่ช้าไอ้นี่ช้าโอ้โหมีเสยมีเสย upper upper ไม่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 ติดติด ติดติดติดมาดิมีอีกเปล่าไม่มีแล้วหรอแค่นี้ยังหรอนี่มาถึงก็มาแค่นี้แล้วอะไรวะเดี๋ยวพวกกระจอกวะโอ้ยไม่มันเลย มีอีกเปล่าอ่ะว้า โอ้ยตกใจหมด แล้วมันไม่ตีวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ไปอะไรเนี่ย พวกเมาส์โคตรกระจอกเมาส์โคตรกระจอกมัน delay อะ delay มากนี่ตีไม่โดนด้วยตาเขตาเขหนึ่งทีตาเขสองทีนี่จิ้มจิ้มจิ้มอุ้ยตาเรืองแสงไปโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ยตาตอนนี้เรืองแสงมาเลยโอ้ยจะบ้าหมดหล่อเลยเมื่อกี้อุตส่าห์แพร่มไปซะเยอะฮัลโหลมาอีกดิมาอีกดิมาเปล่าไม่มีแล้วโอ้โหไม่มันเลย เมื่อกี้ก็ร้องเป็นหมาแล้วเมื่อกี้ภาพกระพริบด้วยหรือว่ามันจะมีตัวอีกว่าตัวอีกหรือเปล่าผมมีแค่มีดนะแล้วปืนน่ะอยากได้ปืนครับถ้าได้ปืนนี่จะเป็นพระคุณอย่างมากเลย ปืน I have a gun โอ้แล้วก็เป็นกันเองด้วยเฮ้ยช่วยกันด้วยที่โปรดช่วยกันด้วยพวกมันกำลังมาแล้วเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เร็วเข้า โอเค มันบอกให้เราเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ โอ้โหแต่ทางขึ้นสุดพลังเคโอ้โหตัวอ้วนซะด้วยเรา ทำไมมันขยโยดยากเย็นยากเย็นเหลือเกินโอ้โหซอกแซกซอกแซกอ่ะติดอีกโอ้ย จะเลยเหรอวะอ้าวติดอีกแล้วเนี่ย นี่เราสูงหรือเราอ้วนวะอ่ะย่อหน่อยก็ได้ เราทั้งอ้วนทั้งสูงเลย ดูสภาพสิครับวิ่งก็เร็วด้วยไหลลื่นไหลลื่น ทางไหนอีกวะ อุ๊ยเลยขอโทษ <laughs> อ๋อทางนี้มองไม่เห็นโอ้ ขึ้นดิอ้าวไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอเอ้ยเฮ้ยจะแดบเพื่อจะแดบเพื่อ หรือว่ามันทางนี้วะผมว่าทางนี้แน่เลยคิดว่าไหนโดดเลยไอ โอเคไม่ใช่ครับผมมั่ว ทำไมมันไม่ปีนขึ้นวะหรือว่าบันไดนี้มีไว้แค่ตกแต่งเฉยๆไม่แต่ถ้ามันจะปีนมันก็ต้องปีนเด้ เนี่ยมันไม่ขึ้นอะ ว่านะหรือว่าเป็นทางนั้นทางเดียววะเฮ้ยแต่มันมีทางขึ้นอีกนะ ไหนลองเก็บของได้ลองเก็บของ เก็บของเก็บของโอ้โหต้องมือเดียวอ๋อต้องกด E นี่หว่าโอ้ โง่เอ้ยหนึ่งถือใหม่เลยอะไรวะ เฮ้ยไม่ได้คอมไบผู้ผิดกดผิดครับกดผิดต้องดูเอลดูเอลไม่ กดสีอ้าว เจริญแล้ววะ ถึงกับมีด ว่าจะเลือดเหลือแค่นี้เองอาจจะไหวไหมเนี่ย โอ้เข้ามาแล้วจ้าอพาร์ตเมนต์แล้วใครส่งข้อความมาช่วยวะขอให้เป็นเพื่อนแล้วกัน มาเป็นหนังผีเลยมีโน้ตตกอยู่ข้างล่างซะด้วย ที่นี่ฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะใช่ผมก็ไม่โอเคออกดีกว่าเนาะ ชั้น4โอเคชั้น4ครับมันบอกเด็ก3คนกำลังเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะ พวกเขาเด็กคนแรกได้บอกว่าเราจะกลับบ้านแล้วนะก่อนที่มันจะมืดน่ะเด็ก2คนแรกก็กลับบ้านไปด้วยความสนุกสนาน เด็กคนที่3ได้อยู่เล่นต่อคนเดียว Come here little child มานี่สิเด็กน้อยมาหาฉัน พุ่มไม้กระซิบเบาๆพวกเขาบอกว่าความอยากรู้ว่าทำให้อยากฆ่าแมว อยากรู้ที่จะฆ่าแมวอย่างนี้เหรอทำไมมันแปลแปลกๆวะผมก็ไม่เข้าใจขออภัยครับถ้าแปลผิดพลาดประการใดแต่แปลผิดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวโอ้โหอพาร์ตเมนต์มืดตื้อเลยผมไม่อยากเข้าแล้วก็ไม่อยากไปด้วยมันจะมีปะวะ โอ้โหเข้าได้ด้วยห้องนี้เหรอ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โหไอ้นี่เหรอไอเด็กอุ๊ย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  อุ๊ยเด็กไอเด็กไอเด็กโอ้ยพี่ทางตันแล้วจ้ะพี่ทางตันแล้วจ้ะพี่ทางตันแล้วจ้ะพี่เอ้ยโอ้โหไอเด็กเอ้ยโอ้ตาถลนมาเลยพี่ไม่มีตังค์ให้นะ20 บาทอย่ามาขออย่างนี้นะต้องพูดดีๆนะไอ้หนูโอ้โหน่ากลัวจริงดูไอเด็กดิเฮ้ยแต่ต้องฉีดยาแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ <laughs> โอ้ยฉีดยาเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โคตรน้อยเลยเลือดฉีด โอ้ยแต่ก็เปลืองเหมือนกันนะรู้สึกเสียดายว่ะผมว่า <laughs> ที่นี่มีแต่เด็กแน่เลยเฮ้ยแต่ก็มี save ก่อน save โอเคครับ save เรียบร้อยแล้วจบไปแล้วสำหรับ part นี้รอเล่นต่อ <coughs> อ้าว มันเร็วไป หาอีกสิในนี้มีอะไรหรือเปล่า แวร์นี่โจรขึ้นบ้านเลยหนูไม่ยอมล็อกประตูนะเนี่ยคนแปลกหน้าเข้าบ้านหมดแล้วเฮ้ยนี่อะไรอะยาสระผมหรือครีมอาบน้ำยี่ห้อ อะไรวะ มองไม่เห็นอ่านไม่ออก โอ้โหบ้านอย่างรกอย่างโทรมอยู่ได้ไงวะเนี่ยเด็กน้อยนี่ มีโคคาโคล่าด้วยมีโค้กเขาเป็นสปอนเซอร์วะเนี่ยชัดขนาดนี้ นี่อะไรวะไม่ให้เข็มฉีดยานี่มันคือปากกา อุ้ยมีทางข้างนอกด้วยเหรออุ้ย นี่หรอไปชั้น4แต่เมื่อกี้เราอยู่ชั้น3นะเอ๊ะอะไรทำไมมันกระพริบได้วะเนี่ย ถุงขยะกระพริบได้เหรอถุงขยะเรืองแสง อ๋อนี่มันเปิดไฟเพราะว่าอยู่เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหนห้องนี้เข้าไม่ได้ด้วยน่าจะไม่มีอะไรแล้วว่ะแชทเอายาสีฟันมาทาแผลไป ก็จะยาสีฟันนี้เอาไว้ทาแค่ตอนไฟลวกใช่ไหม มันบอกให้ไปชั้น4โอ้โหอย่างมืดเลยชั้น3ชั้น3นี่ชั้นที่เรามา แล้วชั้นเนี้ยโอ้โหไปได้ด้วย หลายทางเหลือเกินนะเนี่ยโอ้โห อุ้ย โอ้โหใครวะเนี่ย อุ้ย อย่านะโอ้โห อุ้ยไอเด็กนี่มาอีกแล้วมาดิมาดิพี่ไม่มีตังค์ให้พี่ไม่มีตังค์ให้อุ้ยโอ้โหมันตีเร็วมากเลยเด็กเนี่ยไอเด็กนี้มันตีเร็วมาก ไม่ต้องใช้ step สองมือ step สองมือนี่มาใช้มีดคู่อะไรเด็กไม่ควรถือนะโอ้แล้วทำไมเด็กเหมือนแบบ <laughs> หุ่นตุ๊กตาไม้เลยว่ะโอ้ยเด็กน้อย ใครปล่อยให้เด็กมา ดูเหมือนจะล็อกจากด้านในนะโอเคทางนั้นล็อกจากด้านในครับแปลว่าเราต้องหาทางไปแล้วก็ต้องเจอไอเด็กนี่เอ้ยแต่เด็กมันมี3คนใช่ปะ มันจะมี อุ้ย เฮ้ยสงสัยอกหักอะเนี่ย เขาบอกสงสัยอกหักผมว่าโอ้ยทางนี้ก็ล็อกอีก อุ้ยเข้าบ้านอีกแล้วหรอผมรู้สึกว่ามันจะมีเด็ก หรือเปล่าผีเด็กอะ ผีเด็กไม่มีหรอเป็นไปไม่ได้นะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เด็กๆพวกนั้นน่ะน่ารักมากพวกเขาดูน่ารัก จนฉันอยากจะสัมผัสพวกเขาเลย แต่ว่าพ่อแม่ของพวกเด็กเหล่านั้นมาแล้วอ่ะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องฆ่าพวกเขา ว้าว อ๋อก็คืออยากได้เด็กไอ้นี่นี่โจรลักพาตัวนะเนี่ย มันฆ่าพ่อแม่เด็กเพื่อจะเอาเด็กครับ เกินไปหรือเปล่าโอ้โหนี่ที่ไหนวะเนี่ย อะไรวะเอ้ยมีเข็มฉีดยาให้ผมด้วยสวยสิครับนี่อะไรเนี่ย คอลเลกชันโอ้โหคอลเลกชันนี่บ้านใครที่คอลเลกชันโอ้โห วันที่4 มกราโอ้นี่มันศพทั้งนั้นเลยนี่วา คอลเลกชัน2โอ้มันฆ่าเด็กจริงด้วย อุ้ย มาสิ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 กระจกแตกเหรออุ้ยแต่ไฟดับ เฮ้ย เฮ้ย ใครมาวะ ที่นี่ไม่ต้อนรับครับที่นี่ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวเข้ามาเลยคิดว่าออกไปเจอปะผมว่าออกไปเจอแน่เลย คิดว่าไหมไปเด็กกลัวมั้ง โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรอะโอ้โหเสียเลือดฟรีเลยเนี่ยอะไรอะ เสามนุษย์หรือไงหรือว่ามันเป็นหมาวะไม่ใช่หมาหมามันไม่มีมือโอ้ หรือว่าจะมาเป็นกองทัพขนาดนั้นที่แคบๆอยู่ด้วยโอ้โห มาก็เสียเลือดฟรีเพื่ออะไรครับหรือว่ามันมีอะไรให้ไหมไม่ได้ต้องการอ่านโน้ตเลยเนี่ยอ้าวหายไปแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่ที่มีคอนาน คอนานอะไรวะคอนนี่โอ้โหตลกคลายเครียดอีกแล้ว เฮ้ย ไม่แต่ตรงนั้นมันระเบิดออกนะ ถ้าระเบิดออกมันจะไปได้หรือเปล่า ไม่เห็นได้เลยแต่มันไม่มีระเบียง เพียงแค่นั้นแหละประสาทกินทันทีไม่ไหวแล้วครับผมอยากจะบ้าตายเธอคนนั้นทำให้เราหัวใจแทบวายมาเพลงดาจิมเลย <laughs> ผมได้ยินเสียงคุณอ๋อมีกุญแจอยู่ ไม่เห็นได้ไงอ๋อมันปากุญแจเข้ามาข้างในนี่หว่าไป คิดว่ามันให้ไปไหนแชท โอ้ โอ้ทางนี้เปล่า ไม่ใช่แปลว่าต้องไปชั้น4เฮ้ย ห้องนี้ตอนแรกเข้าได้ด้วยหรอ เฮ้ย อันนี้มันห้องเดิมโอ้ เพื่ออะไรวะ เดินกลับเลยทีนี้ หรือว่าห้องนี้วะ แต่เขาบอกห้องนี้มันล็อกจากข้างในก็แปลว่าชั้น4แหละแชทไปบุกทะลวงควงสว่าน ไหนว่าชั้น4หรือว่ามันให้เดินสำรวจให้หมดก่อนวะลองไปดูให้หมดก่อนดิชั้น3ก็ได้อ้าวชั้น3เข้าไม่ได้อ้าวเราไม่ได้มาจากชั้น3หรอวะ ไม่เรามาจากชั้น3นี่อ๋อเรามาจากชั้น3ถูกแล้วแต่แค่เรามาจากทางนี้หรือเปล่า ลองเดินไปดิเรามีกุญแจอพาร์ตเมนต์แล้วนะแต่อพาร์ตเมนต์ไหนเนี่ยประเด็น save อีกทีด้วยเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวตายขึ้นมามันจะเสียแวบเสียแวบ เฮ้ยแต่เรามีเข็มฉีดยาอยู่อันนึงใช่ไหม น่าจะใช่แหละ หรือว่ามันไปทางนี้วะ ไม่ใช่อุ๊ยครั้งนี้เข้าได้ด้วยหรอ เฮ้ย เข้าได้ด้วยหรอเดี๋ยวสำรวจสิโอ้โหฝาหม้อในหม้อโอ้โหทำไมมีแต่โค้กเต็มไปหมดเลยหยิบมากินสักขวดดีกว่าผมว่า เจ๊ ไม่มีใครเลยเหรอ อ้าวเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ย เข้าไม่ได้สักบานเลย ไฟก็ไม่จ่าย ใครปล่อยให้บ้านพังอย่างนี้ เพื่ออะไรอ่ะอ้าวเข้ามาเพื่อ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจหรือว่าให้ไปเก็บโคคาโคล่าไหม <laughs> ไม่ใช่วะ แม่เข้ามาทำไมวะเนี่ย ลองสำรวจดิผมว่ามันไม่ให้มาเปล่าหรอกจริงไหม แล้วไหนคนที่บอกให้เราช่วยอ่ะเฮอรี่เฮอรี่เฮอรี่ไม่มีเลยเฮอรี่ เจ๊มาดิผมมีมีดนะผมมีมีดนะอ้าว ไม่มีใครเลย โอเค แปลว่าต้องชั้น4ชั้น4จริง ไปชั้น4ก็ไปเอ้ยเดี๋ยวที่พื้นมีอะไรบ้างไม่มีนั่นมาลายพื้นว่ะ ไม่ ไปชั้น4ไป เอ้ยนี่มันลิฟต์เอ้ยทางไปอยู่ไหนอะทางไป เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากทางไหน อ๋อผมมาจากตรงไหนวะห้องไหนวะห้องนี้ปะ น่าจะใช่ห้องนี้ผมมาจากห้องนี้งั้นก็ไป นี่ชั้น4เนี่ยพี่กระโดดพี่เคยเห็น free running ไหมที่มันปีนขึ้นตึกอะพี่ปีนอย่างนั้นดิ เนี่ยมันไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดอยู่มันติดบล็อกแบบบิดบล็อกอะ <coughs> เอ้ยอ้าวไม่ใช่ นี่เหรอ นี่บ้านผมไม่เรียกว่าชั้น4แล้วนะ ก็ไม่ได้วะ ถ้ามันให้ไปไหนวะเนี่ย ผมหรือว่ามันให้ไปชั้นไอ้นี่วะ ชั้น2เมื่อกี้ ใช่เปล่าเดี๋ยวลองเดินชั้น2อีกทีก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่ะ มันมีแต่กุญแจอพาร์ตเมนต์อะแต่มันไม่ได้บอกซะหน่อยว่าต้องไปไหน จริงไหมล่ะ นี่พังไหม ไม่ได้เว้ย เนี่ยอันนี้ก็ล็อกจากอีกข้างหนึ่ง เฮ้ย อย่าทำเสียงฮือฮ่าฮือฮ่าดิ มันตกใจนะเนี่ย ไม่ห้องนี้เรามาแล้วใช่ปะเออ ห้องนี้เรามาแล้ว เดินสำรวจเลย แชท ผมโง่ครับ ผมงง งงเป็นไก่ตาตื่น ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย เออ ล็อกไปหมด เออ เออ ล็อกไปหมด ล็อกไปหมด แล้วผมมีกุญแจห้องไหนวะเนี่ย apartment key นี่เป็นโน้ตอะไรเนี่ย apartment key บับอะไรวะ นี่อะไรอะนี่เหรอ แป๊บนึงใช้กุญแจ ผม นี่ปะโอ้โห ต้องกดใช้เอง โอ้ย หรือใครจะไปตรัสรู้วะพี่ บ้านเป็นรูด้วย บ้านเป็นรู รูเยิบเลิฟอยู่ อ้าว แล้วผมกดถังขยะ อ้าว อยู่ดีก็ว้ามาหน้าประตูเฉย งงเลยทีนี้ อะไรวะ มันเป็นไปได้ยังไง นี่มันยิ่งกว่าประตู3มิติ ประตูโดเรมอนหรือเปล่า เฮ้ย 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 อะไรของพี่เนี่ย อะไรของน้องเนี่ย พี่ไม่มีตังค์ให้ ไม่มีตังค์ให้ซื้อเกมหรอกนะ โอ้ย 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 เด็กเดี๋ยวนี้ก้าวร้าว เด็กเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวนะ โอ้โห มันโผล่มาจากไหนวะ อยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวนี้เด็กก้าวร้าวไม่ให้ตังค์ไม่ให้นิดให้หน่อยนี่ โอ้โห เอาแล้วไง อันนี้ติด เฮ้ย โอ้ขอโทษครับจาม อุ้ย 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 ผมมาดิ ผมมาดิ เสื้อแดงแรงฤทธิ์มา อ่ะ มาเต้นอะไร โยกย้าย โยกย้าย ไหล่พึ่งแล้วอะไรที่พื้นนะพี่ ขี้แตกเหรอ ขี้แตก ขี้แตก เมื่อกี้โดนหรือเปล่า ไม่น่าจะไม่โดน น่าจะไม่โดน น่าจะไม่โดน นี่ไม่โดนอีกแล้ว ไอ้นี่ผีมันเอ๋อหรือไงวะ เอ้ย ต่างคนต่างตีไม่โดน ต่างคนต่างตีไม่โดน อุ้ย อันนี้โดนแล้ว โดนแล้ว โดนเต็มๆเลย โดนเต็มๆเลย ติดด้วย ติดด้วย โอ้ย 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 ติดด้วย ติดด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ ผมเห็นนะ ออกมาเร็วกุ๊ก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  อุ้ย ทำไมมันโดนแต่นี่วะ กำแพงเป็นรูหมดแล้ว ไม่ใช่เด็ก กำแพงเป็นรู กำแพงเป็นรู โอ้ย เด็กนี่มันข่วนแรงจัง มีดเนี่ย มีด เฮ้ย มีอะไรอีกวะ โอ้โห ขยันทุบเป็นรูซะด้วยบ้าน มานี้อ่อนปวกเปียก ใครมาทำลายวะ หรือว่าไม่จ่ายค่าเช่าวะ โดนรื้อที่แล้ว น่าจะใช่นะติดอีกแล้ว ที่นี่มีแต่ที่ติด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 ดับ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 ติดติด ไอเด็กนี่โมเดลเดียวเดิมเลยโอ้ยโมเดลเดียวเดิมอะไรวะเฮ้ย อันนี้นี่อะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะ Give me my gun Give me อ้าว ทำไม โอ้โหแต่เขามีปืนเนอะ เยี่ยมเอามาให้ฉันดีกว่าเออเอามา โอ้โห น้ำตาจะไหล มีปืนเว้ยคิดว่าผมกลัวไหมล่ะ ได้กุญแจหอโอ้โห มีแม็กเดียว มีแม็กเดียวน้ำตาจะไหลเอ้ยมีแม็กอีกแล้วอยากลองใช้ปืนอ่ะลองใช้ก่อนไหมล่ะแต่มันต้องใช้คู่กับนี่ดีกว่าผมว่านะ ใช้คู่กันแล้วก็เอาปืนนี่มาไว้ช่อง3เลย ถือปืนมือซ้ายอีกแล้วทำไมต้องถือปืนมือซ้ายวะไม่เข้าใจโอ้โหห้องมืดเดี๋ยวก่อนเลยผมขอเข้าห้องนี้อีกทีผมขอสำรวจอีกที แปลว่าบังคับแล้วล่ะต้องไปห้องนั้นก็ไม่ก็ดีก็แจ๋วมาเดี๋ยวลองใช้กันดีกว่าเฮ้มาผมปืนผมพร้อมลั่นปืนผมพร้อมลั่นแล้วตัวติดอีกแล้วโอ้ยตัวติดตัวติดโอ้ตัวอาเตียติดเลยอ้าว เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ยเข้ารูยากเย็นเข้ารูยากเย็นเหลือเกิน โอ้โหอ๋อนี่มันที่เดิมนี่หว่าเขาว่าอยู่มันโผล่ที่นี่ได้ไงเฮ้ยแต่มันมีห้องที่มัน ร้องไห้อยู่นี่ ไม่แต่ถ้าประตูล็อกใช่ไหมงั้นเราลองขึ้นไปตั้งแต่แรกดูตั้งแต่แรกเลยปะ ก็มันบอกแค่ว่ากุญแจล็อกอะแต่ว่ามันไม่ได้บอกซะหน่อยว่ากุญแจเอ้ย ห้องติด เฮ้ยแต่เราจะไปจริงเหรอ เอ้ยแต่เราจะไปจริง อันนี้ติด เดี๋ยวเราจะไปจริง โอ้ยตกใจโอ้ยเข็มฉีดยานี่เราต้องเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นนะเลือดเหลือ 20% นะค่อยใช้ save อีกทีด้วย ผมมีกันและกันผมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเพราะผมมีเพื่อนยังไงล่ะมีเพื่อน เอามาซินี่ล็อก อ้าวห้องนี้เข้าได้หรือว่ามันเข้าได้อยู่แล้ววะใช่ห้องนี้มันเข้าได้อยู่แล้วครับ แล้วผมเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้แปลว่าสำรวจหมดแล้วมั้งไป hallway ดีกว่า แต่ hall นี่ไปจากชั้นนี้ได้ปะ โอ้โหอันนี้มันบล็อกจากข้างในครับมันล็อกจากข้างใน ไม่ต้องไปทางอื่น งั้นก็ชั้นนั้นแหละมีชั้นนั้นชั้นเดียวละ ต้องไปชั้น3เพื่อจะไปเข้าทางนู้นเฮ้ยชั้น2ดิเออชั้น3เออถูกแล้วไม่ชั้น4ชั้น4อ่ะชั้น2เออถูกแล้วโอ้ อะไรวะงง นี่เราอยู่ชั้นไหนนะอ๋อชั้น4ชั้น4ไหนห้องไหนอ๋อนี่เราต้องไป hallway ใช่ไหมไปดิ hallway ต้องใช้กุญแจอีกแล้วแล้วกุญแจนั้นหายไปเลยนะเออใช้ได้ทีเดียวเหรอก็แปลว่ามันมีห้องเดียวที่ใช้เว้ยไหนไปกันเลย เรียบร้อยครับปลดล็อกไหนข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรโอ้โหโอ้โหยิงเสียฟรีอู้ อ้าวแค่นี้เองเหรอ ว่าแต่ผมก็ ใกล้ตายแล้วนะฉีดสเปรย์ซะหน่อยอ้าว โอ้มีอยู่ตกใจหมดโอ้โหใช้เลย ไม่ไหววะเลือดน้อยเกิน ฉีด ผมว่าผมต้องบริหารดีๆแล้ววะ <laughs> มันไม่ไหววะ เกินไปบางที ไม่ก็ถือสิเมื่อกี้เลยด้วยเลยอีกทีขอโทษครับกราบขออภัยอุ้ยมีทางขึ้นทางลง ถ้าเราลงไปเราจะเจออะไร ไม่เจออะไรเลย ผมล้อเล่นอ้าวแต่ก็เข้าได้อยู่ดี อุ๊ยนี่ชั้นไหนเนี่ยทำไมมันมืดอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยดีแล้วที่เข้าไม่ได้ <coughs> ดีแล้วดีละ แปลว่าเมื่อกี้คือชั้น2ใช่ปะ ใช่เมื่อกี้น่าจะเป็นชั้น2ครับแต่เราอ้าวนี่ชั้น2อ้าวนี่ชั้น1นี่ว่าโอ้โหชั้น1เหรอ นี่เราต้องไปชั้นไหนอะแต่มันบอกให้ไปชั้น4ขึ้นก็ขึ้นมา เฮ้ยมีเปล่า เฮ้ยมีเปล่าไม่มีโอเคนะ นี่อะไรเนี่ย โน้ตแห่งความลับของฉัน ที่3ตอนนี้ ฉันต้องการจะฆ่าเด็กบางคนแล้วฉันติดอยู่ในลิฟต์ที่ hallway ที่ hall ตอนนี้เหลือแค่พนักงานจะเข้าถึงได้ก็ต้องใช้โค้ดลับฉันคิดว่าไม่มีเด็กคนไหนน่าจะรู้เรื่องนี้นะ พวกเขาแค่ต้องเดินขึ้นบันได อ้าวคืออะไรวะผมไม่เข้าใจเลย ใครมาลองวะ อุ้ยแต่นี้มันห้องปิดตาล โอ้ยดีแล้วเข้าไม่ได้โอ้ดีแล้วเอ้ยแต่มัน unlock แล้วนะนี่ชั้น3นี่อ๋อถูกแล้ว มันก็ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะใช่ไหมข้างบนมีอะไร ข้างบนมีอะไร โอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน เอ้ย2นัดเลยเหรอเปลืองนะเนี่ยแต่รอบแรกเสียฟรีว่ะโอ้ยตกใจหมด <laughs> มันมายังไงวะนี่ไงชั้น2แล้วชั้น4ไปสิ แต่มันก็ติดอยู่ดีอ้าว อะไรวะเนี่ยอ้าวมีโค้ดซะด้วยต้องใช้โค้ดลับต้องใช้โค้ดลับแปลว่าต้องไปชั้น1แล้วให้ขึ้นมาทำไมวะ เพราะว่าชั้น1มันเข้าได้ใช่ไหมล่ะผมว่าน่าจะต้องไปชั้น1อะที่มันมีเสียงเด็กร้องไห้อยู่อะ นั่นแหละ ไม่รอดว่ะสุดท้ายก็ต้องลงอะไรวะ ให้ขึ้นมาเพื่อ ไม่ ชั้น2ก็ไปไม่ได้นี่ hallway เอ้ยหรือว่ามันต้องไปห้อง hallway วะ hallway ชั้น4มีปะ อันนี้ห้องชั้น3ชั้น3เรามาแล้วชั้น3คือทางที่เราเข้ามา ชั้น4ชั้น4มี hallway ป่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตโอ้ยอย่าเดินติดอ้าวอยู่ดีก็ warp มางงเลยนี่อ้าวมันปิดนี่หว่าก็เป็นว่าต้องไปชั้นนั้นแหละผมว่า ชั้น1มีทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้ได้ก็คือต้องไปชั้น1แน่นอนแน่นอนชัวร์ปลาบ หรือว่าต้องไปชั้น2ชั้น2นี่คือ อ๋อชั้น2ที่มัน ที่เราไอ้นี่มานี่หว่า แปลว่าต้องไปชั้นนั้นแหละชั้น1แล้วผมโอ้โหได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แล้วอ่อนไหวอ่อนไหวในที่นี้ไม่ได้สงสารนะกลัว <laughs> โคตรน่ากลัวเลยไอเด็ก ไหนไปสิ นี่ไงชั้น1แล้ว ชั้นเจ้าปัญหา จะมาร้องไห้อะไรไม่ได้นะจ๊ะหนูพี่มีปืนนะ แต่คิดไม่อยากเข้าห้องนี้เลยว่ะ รู้สึกน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้มาดิ อ้าวไม่มีเลยเหรอ เอ้ยอ้าว แต่ว่ามันเข้าลิฟต์ไม่ได้วะอ้าวผมเข้าลิฟต์ได้เฉย แล้วมันบอกต้องใช้โค้ดลับไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้เข้าห้องนั้นเลยนะ น่าเสียดายว่ะ ถ้าไปห้องนั้นอาจจะได้เจอบางอย่าง Secret Secret อ้าวอย่ายืนจ้องอย่างนั้นสินานไปป้าบางทีอุ้ยอ่ะนี่ไงชั้น4ถึงแล้ว ห้องหมายเลข4อะไรอีกเนี่ยความลับของฉัน ก็คือ this one was a good one คืออะไรวะเนี่ย นี่คือหนึ่งในที่ฉันชอบที่ดีที่สุดของฉันเหรอมันต้องแปลว่าไงวะผมไม่เข้าใจวะอันนี้ก็ดีนะเหรอ วะยังไงวะอันนี้ก็ดีนะ very nice นี่เป็นการฆ่าที่เยี่ยม <coughs> easy cut มีดของฉันมันสามารถตัดได้ง่ายๆเลย ดูเหมือนจะชอบตัดอาหารนะ เช่นอ๋อมันเช่นแบบเอาไว้ตัดอาหารมีด โอ้โหเอาไปฆ่าซะด้วย อันนี้มันใช้มีดฆ่าคนแล้วแต่จริงๆมีดเอามาใช้ทำอาหารอย่างเดียวนะครับอย่าเอาไปใช้ทำอย่างอื่นเลยโอ้โหติดโอ้ย in here เฮ้ย ทำไมมันส่งข้อความมาอย่างนี้เบอร์แปลกอยู่แล้ว call center call center คิดว่าเข้าไปเจอไหมล่ะเข้าไปเจอหรือเปล่าเอาดิกลัวอะไรล่ะ เจ๊ไม่มีหรอกมั้ง อุ้ยเหมือนจะมีเลย มีเปล่าเฮ้ย
Oh no.
โอ้ไม่โอ้ไม่นะ
You do this to yourself.
ทำไมเขาถึงทำตัวเองอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยนี่มัน
Bathtub.
มีกุญแจอยู่ในอ่างด้วยเหรอ ลืมตาปะเนี่ยเล่นมุกลืมตา มีตัวด้วย นี่ผมยังไม่ได้เซฟเลยนะ เฮ้ย ผมมาดิ อุ๊ยมีทางข้างนอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางที ฉันควรจะลงไปนะ ฉันจะสามารถลงไปได้นะบางที ฉันน่าจะลงไปได้โอ้โห เฮ้ยลงไปดิ โอ้โหตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหลงไปยังไงอะ โอ้โหตัวอะไรอะยิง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 โอ้โหน่ากลัวว่ะ ตกใจเลยมีนี่ด้วยหรอใครวะเนี่ย แล้วมันวิ่งมายังไงวะอุ้ยมีเชือกอ๋อก็คือต้องฆ่าอยู่แล้วประเด็นคือต้องฆ่ามันอยู่แล้วไง หล่อซะตกใจเลยไอ้บ้าเอ้ยมีอีสาวด้วยแล้ววิ่งอย่างเร็วเลยอีสาวอะนี่ถ้าไม่ใช้ปืนนี่ผมว่าอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยแต่กุญแจไม่มีเลยหรอเอ้ยที่ save อะไม่มีเลยหรอผมอยากได้ save อะฮัลโหลมี save ไหมไอ้นี่มันก็ฆ่าตัวตายแล้วเว้ย save ไม่มีเลยครับ ฝันร้ายใช่เอ้ยมีอยู่งั้น save เลย